สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลในรายการพูดตรงประเด็นนะคะทางททบ5ค่ะทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะแล้วก็ประเด็นวันนี้ที่เราจะพูดคุยกันนะคะเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของแชร์ลูกโซ่ใครเคยโดนหลอกบ้างนะคะใครไม่เคยโดนหลอกแล้วไม่อยากโดนหลอกต้องดูรายการเราคืนนี้เลยนะคะเพราะว่าทางรายการได้เชิญประธานสมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่แห่งประเทศไทยคุณสามารถเจนชัยจิตรวณิชมาร่วมสนทนากันค่ะสวัสดีค่ะคุณสามารถค่ะ
สวัสดีครับคุณออนมาครับ
ค่ะประเด็นที่เราจะพูดคุยกันตอนนี้นะคะที่ในสังคมพูดถึงกันเยอะมากก็คือเราไม่แน่ใจนะคะเกี่ยวกับธุรกิจตัวหนึ่งนะคะที่เป็นลักษณะของขายตรงแล้วก็จุดเด่นคือสร้างรายได้แม้แต่เด็กมัธยมเด็กตัวเล็กๆเนี่ยนะคะก็มาชูเงินหลาเลยบอกสามารถหาเงินได้ช่วยพ่อแม่ได้ว่าอย่างนั้นนะฮะแล้วก็เลยมีประเด็นสงสัยว่าเอ๊ะถ้ารูปการธุรกิจเช่นนี้เนี่ยในฐานะประธานสมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่ได้ยินข่าวไหมได้เข้าไปดูบ้างไหมว่าเข้าข่ายไหม
ครับก็ในเรื่องแอปพลิเคชันนะครับที่เป็นข่าวดังนะครับที่มีการเอาเด็กมาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับแล้วก็มีการชักชวนให้คนมาร่วมลงทุนเนี่ยซึ่งผมเองก็เคยเตือนมาแล้วนะครับแล้วก็
ค่ะ ใช่
บอกกับประชาชนว่าให้มันระมัดระวัง แอปพลิเคชันพวกนี้มันทำง่ายเขาเรียกแพลตฟอร์มนะครับกระบวนการในการ เขียนโปรแกรมพวกนี้มันทำได้ค่อนข้างที่จะง่ายคราวนี้เรามาดูเนื้อหาข้างในเนื้อหาข้างในก็คือเราใช้ใครครับใช้คน
ค่ะ
ปากต่อปากชวนคนแล้วมีรายได้ นั่นคือเรื่องที่น่าตกใจ ผมได้หา
เขาขายของด้วยไม่ใช่เหรอคะ
คืออย่างนี้ครับแอปพลิเคชันเนี่ยซื้อก่อน
แรกเข้าเราต้องซื้อก่อน
ซื้อก่อนนะครับแล้วก็คนที่ชักชวนคนมาซื้อเนี่ยจะได้ค่าแนะนำ
ค่ะ มันก็เป็นระบบเหมือนกับ MLM เหมือนกับขายตรงหรือเปล่าคะ
ก็มาทุกขายตรงคืออย่างนี้ฮะขายตรงเนี่ยมีกฎหมายรองรับ ก็คือพรบ ขายตรงหรือที่เราเรียกกันว่าพรบตลาดแบบตรงและธุรกิจขายตรงเนี่ย
ค่ะ
2545เนี่ย รองรับอยู่ แต่ปรากฏว่าพอเราไปตรวจสอบแอปพลิเคชันตัวนี้หรือบริษัทที่ดำเนินการตัวนี้นะครับ ไม่ได้ขออนุญาตกับสคบ
คราวนี้ก็เป็นประเด็นว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้ขออนุญาตเขาผิดเลยไหมกับประการที่สองนะคะที่สงสัยกันก็คือถ้ารูปแบบของการทำธุรกิจของเขาก็น่าจะเป็นขายตรงไม่ใช่เหรอ
ครับ
นะคะยิ่งไปกว่านั้นเอ๊ะมีใครมาร้องเรียนแล้วเหรอนะคะประเด็นต่างๆที่คนในสังคมสงสัยกันเดี๋ยวช่วงหน้าจะให้คุณสามารถวิเคราะห์เป็นข้อๆเลยสักครู่ค่ะ
ครับ
ท่านผู้ชมคะเรื่องของแชร์ลูกโซ่นะคะที่เป็นประเด็นพูดคุยกันเพราะมีผู้เสียหายจากหลายกรณีด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปลูกมัน ตะเกียงหอมอะไรต่างๆก่อนหน้านี้นะคะแต่วันนี้เรากำลังมาวิเคราะห์นะคะถึงธุรกิจที่หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะเป็นแชร์ลูกโซ่หรือไม่ฉะนั้นต้องให้คุณสามารถได้บอกกับพี่น้องประชาชนนะคะว่าแชร์ลูกโซ่ ขายตรงมันต่างกันยังไงคะจะได้เป็นหลักไว้ก่อนค่ะ
คืออย่างนี้ครับแชร์ลูกโซ่เนี่ยคือ การทำธุรกิจที่ ไม่ได้รับอนุญาตนะครับแล้วก็เป็นธุรกิจที่ผิดกฎหมายในประเทศไทย
ค่ะ
ส่วนธุรกิจขายตรงนั้นเป็นธุรกิจที่ได้รับอนุญาตจากสคบคือผมต้องนำเรียนก่อนอย่างนี้ครับว่าแชร์ลูกโซ่เนี่ยเรามีมานานแล้ว แล้วถ้าเราพูดกันก็คือแชร์แม่ชม้อยตั้งแต่ปี 2527 พลเอกเปรมสมัยนั้นท่านเป็นนายกรัฐมนตรีก็มีการตรากฎหมายก็คือพรกการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนพ.ศ. 2527 ขึ้นมา
ค่ะ
คราวนี้เราก็วิวัฒนาการไปเรื่อยธุรกิจก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆครับจนธุรกิจขายตรงเริ่มเข้ามาสู่ประเทศไทย เราก็มีการออกกฎหมายเพื่อที่จะคุมธุรกิจขายตรงกับแชร์ลูกโซ่ให้ออกจากกันให้ได้เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะไปรู้ยังไงอันนี้คือขายตรงอันนี้คือแชร์ลูกโซ่จะดูยังไงเพราะว่าธุรกิจก็คล้ายๆกันก็ชวนคนเหมือนกันนะครับใช้คนในการเคลื่อนสินค้าเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็เลยมีพรบขายตรงและตลาดแบบตรงพุทธศักราช 2545 ขึ้นมา โดยมีสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเป็นผู้กำกับดูแลฉะนั้นบริษัทใดนะครับหรือนิติบุคคลใดที่จะทำธุรกิจขายตรงต้องไปยื่นจดขออนุญาตกับสคบ
ถ้าไม่จดจะเกิดอะไรขึ้นนะ
ถ้าไม่จดก็มีความผิด ตามพรบขายตรงและแบบตรงหรืออาจจะเข้าข่ายที่จะเป็นแชร์ลูกโซ่ได้
มีไหมคะที่ไปยื่นแล้วไม่ผ่าน
ก็ส่วนใหญ่นะครับในอดีตเนี่ยเราจะเห็นบริษัทขายตรงเนี่ยแฝงเป็นแชร์ลูกโซ่ก็คือแชร์ลูกโซ่แฝงเข้ามาในธุรกิจขายตรง
แอบปลอมตัว
คือแอบจดทะเบียนให้ถูกต้องถ้าเราจำกันได้ก็คือตะเกียงน้ำมันหอมระเหย
มาก่อน เขาก็ไปจด
ที่เขาเรียกว่า DCHL เนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราจำกันได้ปี 55 DSI เข้าไปทลายจับนะครับต่อมาช่วงปี
ค่ะ
57 ต่อ 58 ก็คือยูฟัน
ค่ะ
ก็จดสคบนะครับก็ถูกจับคราวนี้
ค่ะ
พอมาเป็นยุคใหม่เนี่ยท่านเลขาสคบท่านพลตำรวจตรีประสิทธิ์เฉลิมวิศักดิ์เนี่ยท่านก็มีการให้ตรวจสอบเข้มมากขึ้น อาชญากรพวกแชร์ลูกโซ่ก็เลยไม่ขออนุญาตเลย
อ๋อ
เพราะว่าถ้าขอแล้วตรวจสอบมันมีมาตรา
ก็เจอก็ทำไม่ได้
19 ของพรบขายตรงที่คอยตรวจสอบอยู่แล้วคราวนี้พอไม่จดสคบก็
ค่ะ
ไม่ได้ดำเนินการ คราวนี้พอมันเป็นบริษัทที่มันเป็นแชร์ลูกโซ่ใครล่ะครับที่จะเข้าไปดูแล เราก็มีกฎหมายก็คือพรกการกู้ยืมเงินเนี่ยแหละครับ ที่ในจังหวัดกรุงเทพมหานครก็คือสำนักงานเศรษฐกระทรวงการคลัง
ค่ะ
เป็นผู้กำกับดูแล
ค่ะ
ถ้าอยู่ในต่างจังหวัดบริษัทนิติบุคคลพวกนั้นอยู่ในต่างจังหวัดก็เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้ดูแล
อ๋อ
แต่อย่างที่ผมบอกว่าบริษัทมันเกิดขึ้นมาเยอะนะครับแล้วก็ทางหน่วยงานราชการไม่มีใคร
ค่ะ
monitoring โดยตรงนะครับแต่ในเรื่องแอปพลิเคชันตัวนี้ผมทราบมาว่า
ค่ะ
ทางสคบได้มีการเข้าตรวจสอบแล้ว
ผลเป็นยังไงคะ
ก็น่าจะ ไม่ใช่ขายตรง คราวนี้ไม่ใช่ขายตรงทำยังไงต่อสคบต้องส่งให้สสคก็คือสำนักงานเศรษฐกิจกระทรวงคลังไปตรวจสอบ
ค่ะ
ซึ่งผมมั่นใจว่าการประกอบธุรกิจแบบนี้มีความผิดแน่นอน แต่จะผิดกฎหมายฉบับไหนนั้นก็ต้องดำเนินการไม่ใช่ว่าปล่อยให้เขาไปทำให้ถูกต้องแล้วที่ผ่านมาในอดีตผิดไม่ดำเนินการ
ในข้อมูลบางคนที่เขาเป็นสมาชิกแอปพลิเคชันนี้นะฮะเขาก็มีการ ให้ความคิดเห็นออกมานะว่าเอ๊ะมันผิดตรงไหนในเมื่อของก็มีให้ขายจริงเงินก็ได้กันจริงๆนะไม่ใช่ไม่ได้
คือ ผมย้อนกลับอย่างนี้
ค่ะ
ตะเกียงน้ำมันหอมระเหยหรือ DCSL เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้ศาลตัดสินแล้วเนี่ยศาลชั้นต้นฉะนั้นผมพูดค่อนข้างที่จะได้เต็มปากว่าเป็นแชร์ลูกโซ่
ค่ะ
มีสินค้า
ใช่
คือตะเกียงน้ำมันหอมระเหย
ค่ะ
มีตึกมีออฟฟิศจริงอยู่พระราม 9ใหญ่โตด้วยนะครับแต่ถามว่าทำไมถึงเป็นแชร์ลูกโซ่ ก็คือผมบอกว่าการประกอบธุรกิจนั้นเนี่ยคนที่เขามาซื้อเนี่ย เขาต้องการสินค้านั้นหรือไม่ ถ้าเขาไม่ต้องการสินค้าแต่เขาต้องการรายได้จากการชักชวนให้คนมาร่วมลงทุนเนี่ย มันเข้าข่ายที่อาจจะเป็นแชร์ลูกโซ่
แล้วถ้าบอกว่าบางคนก็ต้องการสินค้าจริงๆนะก็ซื้อของไปใช้จริงๆนะ
คือประเด็นอย่างนี้ฮะเวลาเราไปชักชวนคนเนี่ย
ค่ะ
หรือเวลาเราไปนำเสนอเขาในฐานะที่เราจะชวนคนร่วมธุรกิจเนี่ยธุรกิจขายตรงเนี่ยเขาจะต้องเน้นใช้สินค้าเน้นสินค้าเป็นตัวหลักไม่เน้นรายได้เป็นตัวหลักนะฮะต้องเน้นสินค้าเป็นตัวหลักแล้วโตด้วยสินค้าอย่าลืมครับว่าอย่างที่ผมนำเรียนครับว่าสคบเนี่ยเขากำกับดูแล
สินค้า ค่ะ
ทำไมเขากำกับดูแลคือสินค้าต้องมีคุณภาพ
อ๋อ
เวลาคุณจะขอ ใบอนุญาตขายตรงได้เนี่ย
ค่ะ
หนึ่งคุณต้องจดทะเบียนบริษัท สองคุณต้องมีสินค้า สินค้านั้นต้องได้รับอนุญาตจากอย.นะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าคุณเอาสินค้าอะไรก็ไม่รู้เอามา ชักชวนให้คนบริโภคไม่ได้สคบต้องตรวจสอบว่าสินค้านั้นได้รับอนุญาตจากอย.สคบก็จะดำเนินการนะครับหลังจากนั้นต้องตรวจแผนธุรกิจ
ค่ะ
ว่าแผนธุรกิจที่คุณเสนอปันผลตั้งแต่ชั้นต้นยันชั้นหลานชั้นเหลนชั้นโหลนเนี่ย
ค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้หรือไม่ ถ้ามันเป็นไปไม่ได้เป็นโอเวอร์เปย์ในอนาคตมันปิดตัวคนที่เดือดร้อนคือใครครับ ชาวบ้านหรือผู้บริโภค
อย่างแอปที่เราคุยกันเนี่ยนะฮะที่เขามีการประชาสัมพันธ์กันเห็นบอกว่า ได้เป็นล้านใน7วัน
ก็เนี่ยนะครับนี่ก็ไปโฆษณาอย่างนี้เนี่ย
เร้าใจมากเลยนะฮะ
แล้วถ้าเกิดชาวบ้านเขาเชื่ออย่างนี้เนี่ย
ก็มีคนเชื่อ
ก็ผมถามว่าอันนี้เชื่อแล้วไม่เป็นไปได้เนี่ยหมายความว่าไงฮะปกปิดปิดบังโกหกหลอกลวง
เขาบอกมันมีเงื่อนไขคุณก็ต้องทำให้ได้นู่นนี่นั่น
ก็เงื่อนไขบอกหรือเปล่าครับ
บอกทีหลัง
ถ้าไม่บอกก็แปลว่าอะไรฮะแบบนี้คุณออกมาบอกผมเชื่อคุณอรอุมาคุณออกมาปกปิดปิดบังข้อเท็จจริงที่ควรบอกให้แจ้งแก่ประชาชนแล้วได้ไปซึ่งทรัพย์สินของประชาชนเข้าองค์ประกอบความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนตามมาตรา343ประมวลกฎหมายอาญา แล้วถ้าเกิดคุณออนมาบอกว่าถ้าผมไปชวนคนแล้วผมมีรายได้จากการชักชวนกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าไปคำนวณแล้วสูงกว่าที่อัตราธนาคารพึงจ่ายได้เข้าข่ายความผิดตามพรกการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน
แชร์ลูกโซ่นั่นเอง
ใช่เพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกไงฮะเวลาไปชวนคนหรือว่าไปพูดกับประชาชนเนี่ย
ค่ะ
คุณพูดหมดไหมอ่ะ ฉะนั้นพูดไม่หมดก็มีกฎหมายคุ้มครองอยู่แล้ว
จุดหนึ่งที่ประชาชนอาจจะไม่ได้ระวังก็คือเราไม่รู้ในกฎหมายเกี่ยวกับการกู้ยืมเงินหรือว่าแชร์ลูกโซ่แต่เราเห็นเอ๊ะบริษัทเขาก็น่าเชื่อถือผ่านสื่อออนไลน์คนก็เห็นเยอะแยะถ้าผิดแล้วทำไมยังขายได้อยู่ยังทำได้อยู่มีคนมีชื่อเสียงบางทีก็มีหมอมีโอ้โหคนมีหน้าตาในสังคมก็มาทำด้วยนะเขาจะขออนุญาตนะเขาจะโดนหลอกได้เหรอคนระดับนี้แล้วเป็นด็อกเตอร์ก็มาทำนะคุณสามารถ
คือผมกำลังจะพูดเนี่ยฮะว่าวันนี้สิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะต้องให้ความรู้กับประชาชนว่าแชร์ลูกโซ่มันไม่ใช่เหมือนที่เราเห็นในอดีต
มันมีพัฒนาการยังไงคุณสามารถฉายหน่อยว่าเดี๋ยวนี้มัน
มันพัฒนาการเร็วมาก
แยบยลซับซ้อนขนาดไหน
คือวันนี้ผมอย่างที่นำเรียนว่าแม้แต่มันญี่ปุ่นยังเป็นแชร์ลูกโซ่ได้เลย คือผมกำลังจะบอกว่าทุกอย่างสามารถเป็นแชร์ลูกโซ่ได้หมดแต่บางคนเนี่ยมันต้องแบ่งเป็น2ประเภทประเภทหนึ่งเนี่ยประกอบธุรกิจ
ค่ะ
ถูกต้องแหละแต่ไม่รู้ว่าไอ้แผนชักชวนที่มาให้ดำเนินธุรกิจเนี่ยเป็นแผนแบบแชร์ลูกโซ่ซึ่งวันหนึ่งถ้ามันเป็นไปไม่ได้มันปิดตัวมันก็เป็นแชร์ลูกโซ่ฉะนั้นวันนี้ประกอบธุรกิจแต่ไม่มีองค์ความรู้
ค่ะ
ก็บางครั้งเนี่ยคิดว่าแอปพลิเคชันเนี่ยไม่ผิดกฎหมายหรอกแต่ไปใช้แผนธุรกิจที่มันผิดไงฮะ ฉะนั้นผมกำลังจะนำเรียนว่าวันนี้โลกมันพัฒนาเร็วมากนะครับต่างประเทศก็มีการพัฒนากันตลอด
ค่ะ
แต่กฎหมายเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราปล่อยให้อาชญากรเนี่ยหลอกลวงประชาชน
แล้วเอากฎหมายอื่นมาช่วยไม่ได้เหรอครับฉ้อโกงประชาชนต่างๆ
ผม คือกฎหมายฉ้อโกงประชาชนเนี่ยคุณอรมารู้ไหมออกปีไหน ตั้งแต่ปี 2500 นะฮะ
เหรอคะ
ฉะนั้นปี 2500 เรายังไม่มีมือถือเรายังไม่มีโซเชียลมีเดีย
มันพัฒนาการไปมากกว่านั้นแล้ว
มันพัฒนาไปไกลมากเมื่อก่อนเนี่ยเราเดินทางไปไกลไม่เกิน10 โลเราแจ้งความในพื้นที่ได้แต่วันนี้ ออนไลน์หมดแล้ว ฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าแปลว่ากฎหมายเราไม่ได้พัฒนานั่นคือสิ่งที่ผมกำลังนำเรียนว่าในต่างประเทศเขามีการพัฒนาตลอดเพราะอาชญากรเนี่ยก็พัฒนานะครับอย่าลืมครับว่าเศรษฐกิจเนี่ยเติบโตเทคโนโลยีเติบโตอะไรเติบโตตามครับอาชญากร
ตามกันไปติด
ก็มีการพัฒนาตลอดเวลาฉะนั้นวันนี้ผมอยากจะนำเรียนให้เห็นว่าการหลอกลวงพ่อแม่พี่น้องประชาชนนั้น
ๆค่ะ
มีมาก ประชาชนจะตั้งสติอย่างไร ในการที่จะไม่ให้ตัวเองเข้าไปอยู่ในวงจรนั้นอย่างที่ผมนำเรียนครับว่าเราต้องอยู่บนความเป็นไปได้
แสดงว่ามันต้องมาสังเกตว่าอะไรผิดปกติ
คือ อย่าเพิ่งเชื่อที่เขาพูดทั้งหมดที่เขาบอกว่ารวย7
อะไรผิดบ้าง
วัน 7 วันได้ล้านเนี่ยเฮ้ยเป็นไปได้เหรอ
แล้วอย่างบางทีนะคะท่านผู้ชมคุณสามารถเขาเอาเด็กนักเรียนเนี่ย มาโชว์เงิน ทำได้ไหมเนี่ย
คือประเด็นอย่างนี้ฮะผมกำลังจะบอกว่าถ้าเป็นธุรกิจขายตรงเนี่ยเขากำจัดอายุ
อืมค่ะ
ว่าต้องบรรลุนิติภาวะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
ฉะนั้นอย่าลืมครับว่าเรามีประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในการพิจารณาอีกว่าการจะทำนิติกรรมเนี่ย ผู้เยาว์เนี่ยต้องอายุเกินเท่าไหร่ ใช่ไหมฮะต้องได้รับการรับรองจากผู้เยาว์จากผู้ปกครองเนี่ยอีกฉะนั้นผมกำลังจะถามว่าเด็กมาโชว์เงินเนี่ย เจตนาอะไร ผมว่ามันไม่
โน้มน้าวจูงใจให้คนมาทำธุรกิจอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
น่าจะ คือพยายามให้เห็นว่าแม้แต่เด็กยังทำได้เราอายุเท่าไหร่ล่ะ
อาจจะเป็นอย่างนั้น
ฉะนั้นเราน่าจะเก่งกว่าเด็กนะฉะนั้นเราก็คงจะทำได้ใช่ไหมฮะ
ฉะนั้นจงมาสมัครเหรอคะ
ถูกต้องครับ
อ๋อ
นั่นก็คือสิ่งที่เขาพยายามจะโน้มน้าวอย่างที่ผมบอกว่ามัน ต้องดูข้อกฎหมายบางครั้งเนี่ยคนไปชักชวนเนี่ยไม่รู้ชวนด้วยชวนอาจจะด้วยจริตบริสุทธิ์แต่สิ่งที่ตัวเองกระทำอยู่นั้นผิดกฎหมาย
คราวนี้เราต้องมาคุยกันว่าถ้าหากว่าใครพลาดพลั้งนะหลงเข้าไปเป็นเหยื่อในเรื่องของแชร์ลูกโซ่สิ่งที่เราจะทำได้เนี่ยคืออะไรนะฮะและในขณะเดียวกันก็คงจะต้องมาคุยด้วยว่านอกเหนือจากเราจะทำได้เนี่ยภาครัฐช่วยเราได้มากน้อยสักแค่ไหนนะฮะช่วงหน้าติดตามกันค่ะ คณะรัฐมนตรีกำหนดให้วันงดดื่มสุราแห่งชาติตรงกับวันเข้าพรรษาของทุกปีซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ 6 กรกฎาคม 2563 และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ให้คำขวัญเนื่องในวันงดดื่มสุราแห่งชาติประจำปี 2563 ไว้ว่าสุราพาคิดน้อยด้อยความปลอดภัยเพื่อเตือนใจให้ทุกคนตระหนักว่าสุรานั้นมีโทษโดยเฉพาะเรื่องการขาดสติสัมปชัญญะซึ่งนำมาซึ่งความไม่ปลอดภัยและเมื่อวันที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมากระทรวงสาธารณสุขได้จัดแถลงข่าวกิจกรรมรณรงค์วันงดดื่มสุราแห่งชาติประจำปี 2563 โดยมีนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมควบคุมโรคและนายสงกรานต์ภาคโชคดีผู้อำนวยการสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้าพร้อมด้วยศิลปินนักร้องนักแสดงเก่งทัชยะและพิงพลอยปภาวดีเข้าร่วมงาน
คณะมนตรีเนี่ยได้มีมติเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 2551 กำหนดให้ วันเข้าพรรษาของทุกปีเป็นวันงดดื่มสุราแห่งชาติ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรณรงค์สร้างกระแส เผยแพร่การประชาสัมพันธ์ถึงโทษและพิษภัย ตลอดจนผลกระทบที่เกิดจากการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อลดความรุนแรง เสริมสร้างความผูกพันในครอบครัว และให้เยาวชนและประชาชนทั่วไปได้ตระหนักถึงอันตรายของการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
กิจกรรมรณรงค์วันงดดื่มสุราแห่งชาติประจำปี 2563 จัดขึ้นภายใต้แนวคิด เชิญชวนเชียร์ลดละเลิกเหล้าโดยกระทรวงสาธารณสุขได้มอบหมายให้อสม.เชิญชวนคนในครอบครัวและคนรอบข้างอย่างน้อย 3 คนร่วมลดละเลิกดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตลอดช่วงเข้าพรรษา 3 เดือนผ่านแอปพลิเคชัน Smart อสม.หรือลงนามออนไลน์และนำผู้ที่ต้องการเลิกดื่มเข้าระบบการบำบัดรักษาและสร้างกำลังใจเมื่อกลับสู่ชุมชนให้เลิกดื่มได้อย่างถาวรด้านนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวว่าในส่วนกรมควบคุมโรคกิจกรรมจะจัดขึ้นในวันจันทร์ที่ 29 มิถุนายน 2563 ที่โรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์และบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เซ็นทรัลเวิลด์กรุงเทพมหานคร ประกอบด้วยการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์พระคติธรรมโอวาทของศาสนาคำขวัญวันงดดื่มสุราแห่งชาติจากนายกรัฐมนตรี และมอบโล่ประกาศเกียรติคุณเชิดชูเกียรติให้แก่บุคคล และองค์กรที่มีผลการดำเนินงานดีเด่น ด้านการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และศิลปินนักแสดงที่สนับสนุนการดำเนินงานควบคุมการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ครับผมก็สำหรับเก่งก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับในช่วงเข้าพรรษานะครับ เพราะว่าจากประสบการณ์ตัวเองนะครับภายนอกอาจจะดูเป็นคนที่น่าจะดื่มเป็นนักดื่มใช่ไหมครับ แต่จริงๆผม งดเหล้าเข้าพรรษาเนี่ยครับมาหลายปีที่แล้วและพร้อมกับการทานมังสวิรัติ เป็นเสร็จตอนนี้8 ปีแล้วนะครับที่ไม่ได้ดื่มแล้วก็ทานมังสวิรัตินะครับก็ สำหรับตัวเก่งในแง่ของคนที่ประสบการณ์เองจริงๆนะครับเรารู้สึกเลยว่าชีวิตมันค่อนข้างจะดีขึ้นนะครับคุณมีเวลามีสติในการใช้ชีวิตนะครับแล้วก็ มีเวลาที่จะ อยู่กับคนที่เรารักนะครับเพราะเวลาเราดื่มสุราเนี่ยบางทีมันมีเอฟเฟกต์ก็คืออีกวันหนึ่งกว่าจะตื่นกว่าจะฟื้นแล้วก็มันเสียเรื่องงานเรื่องการด้วยนะครับดังนั้นก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับให้มางดเหล้าเข้าพรรษากันนะครับ จริงๆถ้าเกิดใครรู้สึกว่ามันยากไปอาจจะลอง ลดเลเวลใช่ไหมครับเริ่มจากการค่อยๆลดค่อยๆลดนะครับเก่งเชื่อว่าถ้าทำได้มันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย
สุรามีพิษร้ายทำลายสุขภาพและทำร้ายคนรอบข้าง ฉะนั้นใครที่มีความคิดที่จะเลิกดื่มในวันเข้าพรรษา หรือวันงดดื่มสุราแห่งชาติ ซึ่งตรงกับวันที่ 6 กรกฎาคมนี้ ก็ถือเป็นฤกษ์ดีที่ควรงด ลด ละ เลิก อย่างน้อยที่สุดในช่วงเข้าพรรษา 3 เดือน หรือที่เรียกว่างดเหล้าเข้าพรรษา เพื่อเป็นพื้นฐานที่ตั้งใจจะเลิกดื่มได้อย่างถาวรสอบถามข้อมูลโทรสายด่วนกรมควบคุมโรค 1422 หรือปรึกษาปัญหาสุราโทร 1413 ท่านผู้ชมคะเราพูดคุยกันอย่างเข้มข้นเพื่อให้รู้ทันแชร์ลูกโซ่นะคะแต่ว่าในข้อมูลที่คุณสามารถให้มาถ้าหากว่ามีใครหลงเชื่อไปแล้วซื้อสินค้ามาแล้วนะแล้วมันไม่มีคุณภาพจะทำยังไงหรือว่าเงินก็เสียไปแล้วจะเอาค่าสมาชิกเอาค่าของคืนมาทำยังไงคะ
คือประเด็นอย่างนี้ก่อนครับ สมมติในกรณีเราได้สินค้ามา
ค่ะ
ปรากฏสินค้าไม่ตรงตามที่โฆษณาไว้เนี่ยเราก็มีกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภค ตรงนี้ท่านสามารถติดต่อกับสคบได้
ค่ะ
แต่อีกประเด็นหนึ่งคือการประกอบธุรกิจ ก็หวังว่าจะมีรายได้7วันใน1ล้านตามที่เขากล่าวอ้าง
ค่ะ
คราวนี้มันไม่ได้ตรงแล้วก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คุยไว้เนี่ยอันนี้มันเข้าข่ายที่เป็นการหลอกลวงอันนี้ต้องแยกอีกประเด็นหนึ่งฉะนั้นเนี่ยตรงนี้
ถ้าเกิดบริษัทเขาแย้งว่าผมมีเงื่อนไขคุณต้องหาสมาชิกให้ได้เท่านั้นเท่านี้ไงคุณต้องรักษายอดนู่นนี่นั่นล่ะ
คราวนี้ก็ต้องมานั่งดูว่าตอนที่เขามาชักชวนให้เราจ่ายตังค์
ค่ะ
เขาพูดแบบนี้หรือเปล่า
บอกในเอกสารการสมัครเป็นสมาชิกก็บอกคุณไม่อ่านเองสมมุตินะถ้ามีการแย้ง
ก็อันนี้ คือประเด็นอย่างนี้ฮะผมกำลังจะบอกว่าถ้าโดยสุจริตนะครับโดยสุจริตคือ
มันต้องบอกนะ
ถ้าโดยสุจริตเนี่ยต้องบอกแล้วก็ต้องสมัครใจ
ค่ะ
ไม่ใช่หลอกลวง
ค่ะ
ไม่ใช่ปิดบังไม่ใช่ปกปิด
ซ่อนเร้น
คือประเด็นอย่างที่ผมบอกว่าการทำธุรกิจเนี่ยต้องสุจริตเปิดเผยนะครับก็ถ้าใช้หลักสุจริตเปิดเผยไม่มีปัญหาแต่ถ้าปกปิดปิดบังซ่อนเร้นเนี่ยตรงเนี้ย ไม่สุจริตละ
แล้วถ้าใครตกเป็นเหยื่อแล้วเขาต้องทำยังไง
คือประเด็นอย่างนี้ครับแยกเป็น2ประเด็นประเด็นหนึ่งถ้าเข้ามาร่วมธุรกิจ ตามที่เขากล่าวอ้างแล้วรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยธุรกิจแบบนี้ไม่ตรงตามที่เขาชักชวน ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะร้องทุกข์กล่าวโทษ
แจ้งความดำเนินคดีเหรอคะ
แจ้งความดำเนินคดีเขาได้
ข้อหาอะไรคะเวลาเราไปแจ้งความขอแจ้ง
คือประเด็นก็เราก็คุยกันตรงๆเลยเวลาเราไปพบพนักงานสอบสวนเนี่ยเราก็บอกเลยว่าเราถูกเขาชักชวนยังไงถูกเขาหลอกลวงยังไงแล้วเราเสียหายอย่างไรเช่นเขาชักชวนบอกว่าจะรวย7วันใน1ล้านบาทเนี่ยมีเอกสารตามเนี้ยส่งไลน์มาให้เนี่ยเป็นแบบนี้ทำให้ดิฉันหลงเชื่อพอดิฉันหลงเชื่อเสร็จดิฉันก็เลยโอนเงินให้เขาตามเลขบัญชีนี้อย่างเงี้ยนี่ก็คือหลักฐาน
ค่ะ แล้วถ้าเกิดเขาบอกว่าเราเองก็เป็นส่วนหนึ่งของการกระทำผิดเพราะเราก็ไปชวนคนมาเยอะแยะ
คือประเด็นอย่างนี้ฮะค
อย่าไปแจ้งความนะเดี๋ยวผิดด้วยกันนะ
ือประเด็นอย่างนี้ผมกำลังจะบอกไงครับว่ากฎหมายเนี่ยให้ความคุ้มครองผู้สุจริตอยู่แล้วนะครับการที่จะรับโทษทางอาญาเนี่ยยิ่งมีกฎหมายที่จะต้องตรวจสอบว่าคุณเนี่ยมีเจตนาทั้งภายนอกและภายในหรือไม่
ค่ะ ค่ะ
โอเคภายนอกอาจจะไปชวนคนมาร่วมลงทุนด้วย แต่เรารู้ตั้งแต่ต้นไหมล่ะ
ไม่รู้
ถ้าเราไม่รู้แต่ต้นกฎหมายก็คุ้มครองไม่ใช่ว่าแค่
แต่ถ้ารู้
ถ้ารู้แต่ต้นแล้วได้ส่วนแบ่งด้วยเนี่ยก็เป็นตัวการร่วม เป็นผู้สนับสนุนผู้ใช้มันมีกฎบทลงโทษอยู่แล้วครับ
ค่ะ แล้วมีโอกาสจะได้เงินคืนไหมคะพอเราไปแจ้งความดำเนินคดีผ่าน DSI ผ่านปปง.เหมือนที่ข่าวรายงานแล้วเนี่ยค่ะ
คือประเด็นอย่างนี้ครับต้องนำเรียนก่อนว่าในเรื่องของแชร์ลูกโซ่เนี่ยหรือการฉ้อโกงประชาชนเนี่ย
ค่ะ
เป็นนโยบายหลักของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับท่านก็มีการแถลงต่อนโยบายต่อรัฐสภาไปแล้วนะครับแล้วก็เคยให้เป็นวาระแห่งชาติตั้งแต่วันที่7ตุลาคม 2560 ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านสมศักดิ์เทพสุทินก็เน้นย้ำกับทาง DSI ว่าในคดีแชร์ลูกโซ่หรือคดีฉ้อโกงประชาชนนั้นเนี่ยต้องใช้กฎหมายฟอกเงิน ต้องใช้มาตรการภาษีเข้าไปดำเนินการผมก็บอกว่าวันนี้เองต้องมาดูว่ากฎหมายฟอกเงินสามารถติดตามทรัพย์สินมาคืนให้กับประชาชนได้ กฎหมายฟอกเงินนั้นไม่มีอายุความ
ค่ะ
บางคนบอกว่าการโอนเงินนั้นโอนไปต่างประเทศแล้วติดตามยากอย่าลืมครับว่าองค์กรของปปงนั้นหรือที่เราเรียกกันว่าสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินมีเงื่อนไขของ FATF ก็คือทั่วโลก ให้ความร่วมมืออยู่ฉะนั้นถ้ามีการประสานไปอย่างต่างประเทศเนี่ยก็สามารถที่จะติดตามทรัพย์สินนั้นคืนกลับมาได้ครับ
ขอโทษเถอะมีคดีแชร์ลูกโซ่ไหนไหมที่ได้เงินคืนแล้วบ้างคะ
ยังไม่ได้คืนเพราะอะไรรู้ไหมครับ
เพราะอะไรคะ
กฎหมาย นะครับต้องให้ศาลเป็นผู้ตัดสิน
แล้วยังไม่มีคดีไหนที่ศาลตัดสินเหรอคะ
คืออย่างนี้ฮะย้อนกลับไปแล้วกันผมพูดนี่ก็คือท่านสสศาสตราศรีปานเนี่ยเคยพูดในเรื่องของ การปฏิรูปนะครับกฎหมาย ว่าในเรื่องของแชร์ลูกโซ่นั้นเนี่ยเคยเห็นท่านนายกชวนหลีกภัย ซึ่งตอนนี้ท่านเป็นประธานสภานะครับ
ค่ะ
ท่านสั่งให้จับคดีแชร์บิเชอร์ จับคดีแชร์บิเชอร์ตอนนั้นกองปราบก็ไปดำเนินการครับตั้งแต่ช่วงประมาณปี 2534 เราใช้เวลาถึง 34 ปี 4 เดือนครับ
34 ปี 4 เดือน
ตั้งแต่ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาจนถึงชั้นบังคับคดี
ค่ะ
ก็กระบวนการมันประมาณนี้ครับ ฉะนั้นวันนี้สิ่งสำคัญที่สุดผมเองก็เล็งเห็นว่าวันนี้ในต่างประเทศเนี่ยเขามีกฎหมายที่รวดเร็วมากขึ้นนะครับผมเองในภาคประชาชนเราก็เคยเสนอกฎหมายว่าจะต้องมีการมาตรการในการที่จะช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนก่อนเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยก็จะทำให้อาชญากรเนี่ยเล็งเห็นว่า ช่องโหว่ของกฎหมายมี
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าวันนี้ประชาชนถูกหลอกเลยเนี่ยค่อนข้างลำบากแต่ผมชื่นชมครับว่าทางปปงเองเนี่ยเขาก็แก้กฎหมายแล้วนะครับกฎหมายปปงเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยทรัพย์ที่ยึดมาได้มันตกเป็นของแผ่นดินหมด
ค่ะ
ก็มีการแก้ว่าเฮ้ยเงินในคดีฉ้อโกงประชาชนนั้นเป็นเงินของผู้เสียหายต้องคืนให้กับผู้เสียหายก็มีการแก้มาตรา49วรรคท้ายว่าถ้าทรัพย์สินเป็นของผู้เสียหายก็ให้ผู้เสียหายมาคุ้มครองสิทธิ์ช่องทางนี้จะเร็วขึ้น
อืมค่ะ
จะไม่ถึง 34 ปี
ค่ะ
เพราะอะไรครับพอปปงมีการอายัดยึดเงินไว้แล้วเนี่ย ทางปปงเนี่ยก็จะส่งให้อัยการอัยการจะส่งให้ศาลแพ่งพิจารณาซึ่งคดีทางแพ่งเนี่ยมันจะรวดเร็วกว่าคดีอาญาอยู่แล้วเพราะคดีอาญามีโทษจำคุก
ค่ะ
ฉะนั้นมันก็จะใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานในการจะตรวจพยานหลักฐานฉะนั้นผมมองว่าวันนี้เองช่องทางของปปงก็จะสามารถติดตามทรัพย์มาคืนให้รวดเร็วมากที่สุดแต่เหนือสิ่งอื่นใดจะทำอย่างไรให้สามารถคืนได้ทันที
อืม ค่ะ
ผมมั่นใจว่าวันนี้เองประชาชนเองถ้าถูกหลอกแล้วเขาก็อยากจะได้เงินคืนรวดเร็ว
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้ในเมื่อถ้ามันยังไปไม่ถึงตรงนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือการระมัดระวัง
บางครั้งประชาชนเองก็อยากจะให้หน่วยงานภาครัฐออกมาประกาศให้ชัดเจนนะคะว่าธุรกิจเช่นนี้เข้าข่ายแชร์ลูกโซ่หรือไม่อย่างไรเพราะว่าเวลาเราติดตามผ่านข่าวก็ต้องยอมรับนะคะว่าบางทีหน่วยงานภาครัฐเองก็ยังบอกว่ายังไม่ผิดนะเดี๋ยวอยู่ระหว่างพิจารณาเราก็เอ๊ะไม่แน่ใจเหมือนกัน
คือประเด็นอย่างนี้ครับในต่างประเทศเนี่ยเขาก็เคยโดนแบบเรา เขาก็มีหน่วยงานเฉพาะที่ดูแลเรื่องนี้
ค่ะ
คอยที่จะวอร์นิ่งประกาศเตือนซึ่งผมเองก็เคยเอาเรื่องนี้หารือไปกับท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็มีการเสนอกฎหมายซึ่งเราคิดว่าควรจะต้องมีหน่วยงานรับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรง
แต่ประเทศไทยไม่มีหน่วยงานรับผิดชอบโดยตรงเหรอคะ
เรามีสำนักงานเศรษฐกิจกระทรวงคลังแต่เขาไม่ได้ทำคดีอาญาคือหมายว่าเขาไม่มีพนักงานสอบสวนในตัวเขาก็ได้
แล้วตำรวจล่ะคะ
เขาเป็น ตำรวจทำคดีอาญาแต่ตำรวจไม่มีหน้าที่แจ้งเตือนเนี่ย
DSI คะ
DSI ทำคดีอาญาที่เป็นคดีพิเศษครับ
โอ้โห
ฉะนั้นคดีพิเศษหมายความว่าไงฮะต้องมีผู้เสียหาย300คนยอดเกิน100ล้านถึงจะเป็นคดีพิเศษ
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าเราไม่มี
ต้องรอให้เสียหายถึง100 ล้านก่อน
300 ใช่100ล้านก่อนฉะนั้นวันนี้ผมกำลังจะบอกว่าเรามีสำนักงานเศรษฐกิจกระทรวงคลังซึ่งท่านนายกเคยสั่งการไปให้ผู้ว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยคอยประกาศเตือนประชาชนซึ่งวันนี้เองก็ไม่ค่อยมีใครอยากจะออกมาเตือนเพราะว่าบางครั้งเนี่ยก็ยังไม่มีผู้เสียหายถ้าเตือนไปแล้วเขาฟ้องก็ไม่อยากจะเดือดร้อน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แต่ตรงนี้สิ่งสำคัญที่สุดที่ผมกำลังจะบอกว่าในต่างประเทศเนี่ยเขามีกฎหมายชัดเจนเขาประกาศเตือนก่อนเลย แล้วสมมติถ้าประชาชนถูกหลอกเอายกตัวอย่างจีนแล้วกันผมเอาจีนโมเดลเนี่ยนะฮะซึ่งเราจะเห็นว่าคนจีนไม่ค่อยหลอกในประเทศตัวเองออกมาหลอกนอกประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ เพราะอะไรคะ
ก็กฎหมายเขาแรงฮะ
อ๋อ
กฎหมายเขาจับแรงคือคนจีนเนี่ยสมมติถ้าฉ้อโกงออนไลน์เนี่ยจีนยึดปุ๊บคืนเลย
ค่ะ
แปลว่าอาชญากรไม่เหลือเงินนะครับ
อ๋อ ค่ะ
พอจีนถูกพอจับปุ๊บเขาคืนเลยเขามีหน่วยงาน monitoring อยู่แล้ว
ของเราก็ยึดเหมือนกันแต่ยังไม่ได้คืน
แต่ ก็เราตรวจปวิทยามาตรา 85 ต้องศาลเป็นผู้สั่ง
อ๋อ
แต่ตรงของเขาเนี่ยยึดปุ๊บถ้าเป็นออนไลน์เขาคืน
ค่ะ
แต่ถ้าเป็น เขาเรียกว่าหลอกแบบบริษัทแบบนี้ก็ขึ้นศาลแต่ศาลเขามีการพิจารณาคดีที่มันรวดเร็วฉะนั้นผมจะเห็นว่าในต่างประเทศเนี่ยจีนไม่ค่อยหลอกในประเทศจีนจะมาหลอกประเทศข้างเคียงฉะนั้นวันนี้สิ่งสำคัญที่สุดประเทศไทยก็ต้อง
ค่ะ
1 ให้ความรู้ประชาชน
ค่ะ
2ในแผนระยะกลางก็ต้องมีหน่วยงานที่ดูแลเรื่องนี้ที่จะปกป้องพ่อแม่พี่น้องชนอย่าลืมครับว่าประชาชนคือทรัพยากรหลักของประเทศ
ค่ะ
ถ้าประชาชนถูกมอมเมานะครับให้เสพติดในเรื่องแบบนี้เนี่ยเงินออกนอกประเทศหมด
คุณสามารถให้เคล็ดลับหน่อยสิ ทุกคนไม่ได้เป็น เหยื่อในแชร์ลูกโซ่นะคนที่รอดมาก็มีแต่คนที่เขารอดมาเนี่ยเขารอดมาได้เพราะอะไรแล้วคนที่เป็นเหยื่อเนี่ยเพราะอะไร
คือประเด็นอย่างนี้ครับมันต้องแบ่งเป็น2เคส
ค่ะ
เคสหนึ่งเป็นเหยื่อเพราะถูกคนชักชวน ถูกคนรู้จัก
ค่ะ
ถูกคนที่เคารพเช่นเจ้านายมาชวน
อ๋ออันนี้ก็หลงเชื่อง่าย
ก็ถ้าไม่สมัครทะเลาะกับเจ้านาย
<laughs> ค่ะ
เช่นต่อมาภรรยา
ค่ะ
เป็นเหยื่อเราเป็นสามี
ค่ะ
ถ้าเราไม่เชื่อภรรยาทะเลาะภรรยานอนนอกห้อง ถูกไหมครับฉะนั้นนี่คือสายสัมพันธ์ที่จะทำให้เป็นเหยื่อนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อีกประเภทหนึ่งคือ ถูกหลอกวงอื่น ถ้าถูกหลอกวงอื่นมาแล้ว
ไปหลอกคนอื่นต่อเหรอคะ
ก็จะไปแจ้งความกว่าจะได้คืนนุ่นบันไดหลายขั้นปีนเหนื่อย
อ๋อ
ก็ต้องเอาเงินตัวเองคืนก่อน
อันนี้คือผันตัวเองจากเหยื่อไปเป็นผู้ร่วมกัน
เป็นอาชญากรเป็นผู้ร่วมกระบวนการเขา
อ๋อค่ะ
ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดที่ผมกำลังจะบอกว่าเราต้องหยุดวงจรนี้อย่าลืมครับว่าผมกำลังจะพูดว่าแชร์ลูกโซ่นี้ยิ่งกว่ายาเสพติด
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่ายาเสพติดเนี่ยบางครั้งเขารู้อยู่แล้วนี่คือยาบ้ารู้แล้วนี่คือยาไอซ์แต่แชร์ลูกโซ่ไม่รู้เพราะมาในรูปธุรกิจลงทุนมีสินค้ามีใบอนุญาตถูกต้องอ้าววันหนึ่งเป็นแชร์ลูกโซ่ทำยังไงเห็นไหมฮะฉะนั้นการมองในธุรกิจนั้นยากกว่าอย่าลืมครับในต่างประเทศผมยกตัวอย่างเช่นประเทศแอลเบเนียแชร์ลูกโซ่เคยเข้ามาเติบโตในธุรกิจของเขาเป็น
ฉะนั้น
10% ของ GDP ประเทศเขาเลยนะครับ
โอ้สุ่มเสี่ยงกับเศรษฐกิจของประเทศเลยนะฮะ
แปลว่าถ้ามีร้อยบริษัทเปิดมามี 10% เป็นแชร์ลูกโซ่คือ10บริษัท
ค่ะ
อันตรายขนาดนั้นเลยนะครับ
ท่านผู้ชมครับประเทศไทยเราไม่มีทางเป็นอย่างนั้นนะฮะแต่นั่นหมายความว่าพวกเราต้องช่วยกัน
ใช่ครับ
นะคะวันนี้เรามาคุยเพื่อให้รู้ทันนะคะว่าแชร์ลูกโซ่ไปถึงไหนอย่างไรแล้ววันนี้ต้องขอบคุณคุณสามารถเจนชัยจิตตวนิชอย่างยิ่งเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลนะคะแล้วก็ทิ้งท้ายกันตรงนี้นะคะท่านผู้ชมคะกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับภาคีเครือข่ายนะคะแล้วก็สำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้านะคะพร้อมด้วยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพจัดกิจกรรมค่ะชวนคนไทยนะคะเชิญชวนลดละเลิกเหล้าเนื่องในวันงดดื่มสุราแห่งชาตินะคะซึ่งตรงกับวันเข้าพรรษาค่ะท่านนายกรัฐมนตรีนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้มอบคำขวัญนะคะเนื่องในวันงดดื่มสุราแห่งชาติประจำปี 2563 ให้กับประชาชนด้วยก็คือสุราพาคิดน้อยด้อยความปลอดภัยนะคะฉะนั้นเรามาช่วยกันลดการเมาแล้วขับลดการสูญเสียชีวิตของพี่น้องประชาชนนะคะมีกิจกรรมนะให้ทางอสม.ค่ะ เชิญชวนคนในครอบครัวเชิญชวนคนใกล้ชิดนะสัก3คนในการลดละเลิกดื่มสุราในช่วงเข้าพรรษาพร้อมกันนี้นะคะก็ยังชวนลงนามผ่านออนไลน์นะคะเป็นการให้คำมั่นสัญญาก็ว่าได้รวมถึงเชิญชวนนะคะใครที่อยากจะบำบัดรักษาอาการติดสุราก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะที่หมายเลขด่วนของเรา1422นะคะหรือว่า 02 590 3342 ค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะพวกเราเองได้ภูมิคุ้มกันเรื่องของแชร์ลูกโซ่ไปแล้วนะคะแล้วก็ยังมาพร้อมใจกันนะคะงดดื่มสุราเข้าพรรษาด้วยสิ่งดีๆนะคะจากรายการพูดตรงประเด็นนะคะเรามอบให้กับท่านผู้ชมทุกเสาร์อาทิตย์ค่ะวันนี้ทีมงานททบ.5นะคะคุณสามารถเจนชัยติตวนิชแล้วก็ดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ